สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาสามสูตรเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับ มาเทียบชนให้นะครับก็ เป็นสูตรใหม่นะครับสามสูตรนี้เมื่อเทียบชนกันแล้วก็ ชนกันที่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็จะจับคู่ให้กับหลักสิบนะครับที่ลงไว้ก่อนหน้านี้ก็ลองมา วิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่าชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมา มันจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube ก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูตัวชนทั้งสามสูตรนะครับสถิติเทียบชนจากงวดที่ออกหนึ่ง สี่ ห้า งวดแรกนี้ชนกันที่เลขห้านะครับ ห้าตัวเดียวนะครับเข้ามาหลักหน่วยบน ชนกันที่เลขสอง ออกสอง ห้า สอง ชนกันที่เลขห้านะครับออกแปด เก้า ห้า ชนกันที่เลขหกนะครับออก เจ็ด ศูนย์ หก ชนกันที่เลขสอง ออกเก้า เจ็ด สอง ชนกันที่เลขเก้า ออกหก สอง เก้า อันนี้เป็นสถิติ ของสูตรนะครับ เรามาดูสูตรนะครับสูตรที่หนึ่ง งวดแรกสามบวกสามเป็นหก หกบวกเก้าเป็นสิบห้าได้เลขห้าเพิ่มห้าบวกถือว่าบวกห้าคงที่นะครับสูตรนี้เป็นสิบเอาตัวท้ายก็คือเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สองนะครับ สามตัว รางวัลที่ออกหนึ่ง สี่ ห้า เลขห้าเข้ามา บวกกันแล้วได้เจ็ด เจ็ด สอง สี่นะครับ เลขสองเข้ามา บวกกันแล้วได้สิบห้า ห้า ศูนย์ สอง เลขห้าเข้ามา บวกกันแล้วได้หกนะครับ เจ็ด ศูนย์ หก บวกกันแล้วได้สิบสอง สอง เจ็ด เก้า หลักหน่วยเลขสอง บวกกันแล้วได้ยี่สิบสองนะครับ บวกห้านะครับ ตัวแรกได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า ผลรางวัลที่ออกหก สอง เก้า เลขเก้านะครับเข้ามา ของงวดนี้หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสี่เป็นหก บวกห้านะครับตัวแรก เป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสองได้เลขสาม หกหนึ่งสาม สิบหกกพหก เก้า จะมีมาหรือไม่นะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับ ที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับบวกกันสองครั้ง แล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบเลขท้ายครั้งที่สอง สูตรที่สอง สถิติจาก สูตรแรกนะครับที่เข้ามาจากงวดที่ออกหนึ่ง สี่ ห้า งวดแรกแปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้าได้เลขเก้าเพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้เก้า สอง ห้า แปด หลักหน่วยบนนะครับเลขห้าเข้ามา สาม หก เก้า สอง สอง ห้า แปด หนึ่ง หก เก้า สอง ห้า สอง ห้า แปด หนึ่ง เก้า สอง ห้า แปด เลขเก้านะครับเข้ามา อันนี้เป็นของ งวดที่ผ่านมานะครับ เป็นอดีตปัจจุบันนะครับของงวดนี้ หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่ ได้เลขสี่เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับเจ็ด ศูนย์ สาม สิบหกก พหกเก้านะครับรอลุ้นว่าจะมีมาหรือไม่นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็น หลักร้อยบนบวกกันสองครั้งแล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่ สองนะครับ สูตรที่สาม สูตรนี้สถิติย้อนกลับไปอีก ได้อีกห้างวดนะครับ อันนี้ทำเป็นตัวอย่างจากสองสูตรแรกที่เข้ามานะครับงวดแรกสามบวกสามเป็นหก หกบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้าเป็นยี่สิบสี่ลบหนึ่งนะครับตัวแรกเหลือสาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ดทั้งหมดสี่ตัว สี่ สาม ห้า เจ็ด ตัวที่เข้ามาคือเลขห้า หนึ่ง สอง สาม ห้า เลขสอง ห้า สี่ หก แปด หก ห้า เจ็ด เก้า เลขหก สาม สอง สี่ หก ของงวดที่ผ่านมาแปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกหกเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหกอีกเป็นยี่สิบแปดนะครับ ตัวแรกลบหนึ่งนะครับแปดลบหนึ่งเหลือเจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง ตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับปัจจุบันนะครับของงวดนี้ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบ ได้เลขศูนย์ลบหนึ่งนะครับตัวแรกเหลือเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสาม สิบ หก ก็พอเก้านะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรกแล้วก็ มาบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองแล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบเลขท้ายครั้งที่ สอง สองครั้งนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่างสามสูตร สูตรที่หนึ่ง หกหนึ่งสาม สูตรที่สอง สี่เจ็ดศูนย์สาม แล้วก็สูตรที่สาม ศูนย์เก้าหนึ่งสาม ตัวเดียวที่ชนนะครับก็คือเลขสามนะครับเลขศูนย์มีสองเลขหนึ่งมีสองนะครับ สามตัวเดียวเพียวๆ จะมาไหมสิบหกกพ หกเก้านะครับในตำแหน่งของหลัก หน่วย บนนะครับท่านผู้ชมลองวิเคราะห์ดูนะครับ ถ้าเราลองมาจับคู่ดูนะครับกับหลักสิบนะครับที่ลงให้ดูก่อนหน้านี้ หลักหน่วยสามตัวเดียว หลักสิบ สี่กับเจ็ดนะครับ จับคู่ก็สี่สาม เจ็ดสามนะครับ จะมาไม่มาท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะครับกับชุดนี้นะครับ เดี๋ยวจะรวบรวมสรุปเป็นชุดสรุปเป็นภาพรวมอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับชุดนี้ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ